ทักทายพี่น้องตอนเที่ยงนะครับเนาะ วันนี้ลุงใหญ่พามาเบิ่งสวนพ่อเต้ยนะครับเนาะ พิกัดกะอยู่บ้านเกษตรหนองบอนนะครับเนาะ บ้านเกษตรหนองบอนนี่ครับเพิ่นสวนเกษตรผสมผสานนะครับพื้นที่ทั้งเบิดมัน10ไร่ครับมีหลายอย่างหลายแนวโอ้ผมก็พาเลาะเมืองบ่ทั่วดอกผมให้พาให้เบิ่งเป็นบางสิ่งบางอย่างนะครับเนาะ
แตงโม
ตัวนี้สวนลำไยนะครับเนาะ ลำไย ตัวนี้ปลูกบักแตงโมซับไปน้ำครับเนี่ยปลูกแตงโมไป ใครกว่าปล่อยพื้นที่มันว่างเพิ่นว่าครับ <laughs> หญ้ามันสิรก <laughs> ตัวนี้สวนลำไยเพิ่นนะครับเนาะ นี่คือสวนลำไย เนี่ย นี่คือพื้นที่สวนลำไยนะครับเนาะ นี่ลุงใหญ่พาเบิ่ง เนี่ยลำไยน้อยครับ ตัวนี้เป็นสวนส้มโอเพิ่นนะครับเด้อ เนี่ยสวนส้มโอ
ปอมมาให้เป็นหน่วย
ขามป้อมก็มี โอ้ผักขามป้อมก็มีพี่น้องเอ้ยโอ้ยหลายอย่างหลายแนวอีหลีเลยนะครับ
ป้อมพันธุ์ใหญ่
พันธุ์ใหญ่เพิ่นว่าเนี่ย เอ้ย มีเบิดทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เนี่ยสวนส้มโอเพิ่นนะครับเนาะ เนี่ย สวนส้มโอ
โอก็บัก เงาะ
ตัวนี้แม่นมะเงาะนะครับเด้อสวนมะเงาะนะครับ
มะเงาะ
โอ้ย เขามานี่มีเบิดเลยครับ จัก บ่ว่าเงาะบ่ว่า บวบบ่ว่าอีหยังต่ออีหยังครับโอ้ผมก็ลืมจนสิเว้าให้ฟังบ่ถือครับมันหลายอย่างหลายแนวครับ หลายแนวอีหลีครับเนี่ย โอ้ไอ้ เขียวๆเนี่ยสีม่วงๆเนี่ยเพิ่นใส่เฮ็ดหยังครับเนี่ย
แล้วไล่แมงวันทอง
โอ้ไล่แมงวันโอ้ไล่แมงวันมัน ครับโอ้ ไล่แมงบ่ให้แมงมาจอมเตาะ
ลูกมิ้น
ตอมไอ้ดอก หมากเพิ่นเนาะครับเนาะ โอ้นี่ครับ ลุงใหญ่ก็บ่มีหยังหลายดอกนะครับเนาะแค่นี้ล่ะ สั้นดอกว่า